จะอัปเดตต้นทุเรียน หลังจากให้ปุ๋ยให้เคมีไปเป็นยังไงนะคะทุกคนไปดูกันเลยค่ะทุกคนปัญหายังมีต่อ ต้นทุเรียนต้นที่เรา รื้อรากของเขามาได้สี่ปีแล้วเนาะ อันนี้รากของเขา ที่ เมื่อสองสามปีก่อนนู้น สองสามปีก่อนรากของเขา เรารื้อให้มันลอยอยู่ ทีนี้ ช่วงหน้าแล้งอ่ะ ให้น้ำเยอะแล้วมันน็อกเลยจ้ะคนน็อก มันน็อกแล้วทีนี้มัน มันฟื้นขึ้นมาใหม่ ตอนแรกเราว่าจะไม่เอาแล้วแหละจะปล่อยให้มันเป็นอย่างนั้นไปเลย สุดท้ายเขาฟื้นขึ้นมา หลังจากให้เขาไถสวนก็เลยเออวันนี้ได้เดินเข้ามาแบบมันร่มรื่นหน่อยนะก็เลยได้มา ดูต้นต้นข้างล่าง หลังจาก หลายหลายหลายขั้นตอนมากเลยหลังจากที่เราได้ใส่ เคมีไปใส่ ปูนขาวไป ใบของเขาเป็นอย่างไร เพี้ยหอย ก็ยังไม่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  ไม่หมดนะยังไม่หมด ยังต้องกำจัดอีกสักรอบหนึ่ง นะ อ๋อต้นนี้ก็ เนี่ยปูนขาวที่ใส่ รอยปูนขาว โอ้ปัญหาทุเรียนนะคะทุกคน ยอดเขายังแตกไหมก็ยังแตกนั่นก็ยังแตก แต่ว่าใบที่เขียวๆมันควรจะมีใช่ไหมมันไม่มีมันร่วงหมดเลยแต่ใบใหม่มันยังแตกอยู่ ก็ เออก็ลุ้นไปนะคะทุกคน เออพอดีรถไถเนาะวันนั้นเขาไถตรงนี้ให้ เขาไถ ก็ถือว่าเขาตัดหญ้าตรงนี้ ให้มันเตียนๆหน่อย ว่าจะแก้ไขยังไง ก็ปล่อยนะคะทุกคนปล่อยมัน อืม เราได้ยิน โบราณบอกว่าทุเรียนนะ ถ้าเราดูแลไม่เป็นมันก็จะเป็นแบบนี้อย่าง อย่างอย่างนี้เรื่อยๆเนาะ แล้วอีกอย่างหนึ่ง ใบมันก็จะร่วงเดี๋ยวมันก็จะแตกเดี๋ยวมันก็จะร่วงก็จะเป็นอยู่แบบนี้ค่ะทุกคนค่ะถ้าดูข้างบนเนี่ยมันจะมันจะสวยนะแต่ถ้าดูพลิกดูข้างล่างเนี่ย ปัญหามัน มันก็ยังมีเรื้อรังอยู่ ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็จะให้เคมีอีกสักรอบหนึ่ง ต้นนี้ถือว่า เมื่อปีที่แล้วเยอะกว่านี้เนาะปีนี้เขาแตกยอดสวยแต่ว่าใบ ที่มันเป็น อ๋อ มันไม่สวยตรงที่ใบมัน มีเพี้ยหอยอะไรเงี้ย มันยังมีลายๆอยู่จุดลายๆของมัน เนาะนี่ จุดลายๆพวกนี้มันยังมีอยู่ ก็ยังไม่รู้วิธีแก้ก็ให้เคมีไปสองรอบสามรอบ ก็ประมาณนี้เนาะวันนี้ก็ อัปเดตหน่อยหลังจากเขาไถสวนค่ะ ไถตัดหญ้าไปตามร่องมันก็ ต้นไม้หลายๆ สายพันธุ์ที่มันกระจัดกระจายอยู่ในสวนนี้ ก็เริ่ม เริ่มเติบโตไป ในแนวทางที่ดี ไม้แดง อันนี้ไม้ อ่ายางนาค่ะ ไม้ยางนาก็โตไวนะ เขาปลูกไม้ยางนา มีดอกแล้วด้วยนะเนี่ย ไม้ยางนา ก็โตไว เนาะ นี่ ปลูกใกล้ต้นทุเรียนไม่รู้ต้นไหนแต่มันจะหงำกัน ต้นต้นทุเรียนไม่ต้องคาดหวังหรอก น่าจะยากอยู่ค่ะทุกคน เล่นยาก ก็จะปล่อยแล้วค่ะทุกคน ก็จะปล่อยทำอย่างอื่นจะได้ไม่เสียเวลาเนาะ เราก็ไม่ได้ปลูกแข่งกับนายทุนตั้งแต่แรกแล้ว ต้นทุเรียนเนาะ ก็ อัปเดตให้ดูประมาณนี้ก่อน ขอบคุณรับชมนะคะทุกคน ขอบคุณมากๆ